นี่คือโรงเรียนบ้านห้วยกะโปะ อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนเล็กๆ มีเด็กๆประมาณ 90 คน ก็มี การเรียนการสอนป.1 ถึงม.3 นี่ก็พาพระอาจารย์ นักศึกษาป.เอก รุ่น 5 รุ่น 6 ประมาณเกือบ 30 คน มา ศึกษาดูงาน แล้วก็มาปฏิบัติธรรม มาเลี้ยงเด็กๆ มามอบอุปกรณ์การศึกษา มาดูว่าการเรียนการสอนของ โรงเรียนในหุบเขานี่เขามีปัญหาอุปสรรคอะไรยังไง ด้านนู้นก็เป็นภูเขา
เอ้ย นางคำ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง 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 สอง